ขยับจากเรื่องราวของวงการมอเตอร์สปอร์ตมาที่วงการวิ่งกับ The Icon ครับครับ ไปดู The รายการ Iconic ครับ ซึ่งเป็นรายการแข่งขันชื่อว่า The Iconic Run Fest ขออภัยครับ เป็นสนามที่ สาม ซึ่งเป็นรายการที่มีนักวิ่งมาร่วมแข่งขันมากมายกว่า สองพัน คนนะครับ เป็นรายการที่เป็นความร่วมมือกันนะครับ ระหว่างสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือว่าสสส ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ร่วมจัดงานเทศกาล The Iconic Run Fest Thailand Series โคราช สองพันยี่สิบสี่ ครับ เป็นกิจกรรมเดินวิ่งกินเที่ยวเพื่อสุขภาพ จัดขึ้นนะครับที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ก็บรรยากาศนั้นมีนักวิ่งที่มาแข่งขันเต็มจำนวนกว่า สองพัน คนนะครับ ซึ่งได้สัมผัสบรรยากาศอันงดงามตลอดเส้นทางวิ่งที่นำเสนอศิลปะวัฒนธรรมผ่านอัตลักษณ์ความดั้งเดิมของอาคารบ้านเรือนรวมถึงวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนอีสานนะครับ ผลงานศิลปะด้วย รวมถึงผ่านสวนน้ำบุ่งตาหลัว สวนสวยขนาดใหญ่บรรยากาศดีใจกลางโคราชนะครับ และได้ผ่านมาไหว้สักการะขอพรอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารียะโมครับ ที่เด่นสง่ากลางใจเมืองโคราชอีกด้วย นับเป็นความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ต่อเนื่อง และช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยการแข่งขันในสนามต่อไป The Iconic Run Fest ครับ สนามที่ สี่ นั้นจะจัดขึ้นที่จังหวัดมุกดาหาร วันที่ ห้า และ หก ตุลาคมนี้ครับ ท่านใดที่สนใจสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่เว็บไซต์ ไทย ดอท ฟิต หรือว่าติดตามได้ที่ Facebook Fanpage กับ The Iconic Run Fest ครับ